อร่อยจริงค่ะ
อร่อยมาก กายเบิ้ลเหรอ
เดี๋ยวหล่นถือดีๆหล่นแล้วไม่ต้องเก็บกินนะปล่อยไปเลย
อะไร สั่งมาสั่งมาแล้วเหรอ ทำไมฟ้ากินเก่งจังอะ
แอนเบิ้ลไหม
เมื่อแล้ว
เอาแต่น้ำซุปใช่เปล่า
เอาหมูป้าไหมป้าแบ่งหมูให้ไหม หมูตุ๋น อ่ะอุ่นก็ตุ๋นกับน้ำซุปปะ ช้อนมีช้อนเปล่า มีช้อน กินเยอะๆลูก
น้ำซุปก็อร่อยเนาะ
ตัวนี้มันไม่ใช่
อืม
ตัวนี้มั้ย
ตอนนี้เขาเนี่ยมัน อะไรเลี้ยงบอกเอาได้ไหมได้
อ๋อนี่ข้าวหมูเหรอ
อืม
กินเลยกินเลย
บอกเลย
กินไหม กินไหม
เออ
มันจะบอกว่ายังไง
อ๋อโอเคมันเข้ากัน
มันใส่พริกไทยด้วย
ใช่ใส่พริกไทยนิดนึงลูกไม่เผ็ดหรอกลูก กินพริกไทยได้ลูกเก่งแล้วลูก กินว่าข้าวหมูเปล่า
พัดเก่งพัดเก่ง
เก่งมากได้กินเผ็ดเก่ง
ร้อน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 
คืนนี้สงสัยต้องนอนกับยายแหละ
ๆเอา
เว็บ
พิษเอาป่ะ
เนี่ยมันแตก
อืม
เหมือนน้ำ
มันโดนน้ำร้อนแต่โอ้โห
ครับหมู
น้ำมันแตก
เฮ้ยครับหมูเขาโอเคเลยนะอร่อยเลยนะ กรอบ
ลองซิ
อืม
อืมชื่นใจ
อืม กรอบมันทอดใหม่เนาะ
ผัดดองอร่อยนะ
อืม
เหมือนเพิ่งทอดเมื่อกี้เลยเนี่ย
อืม
หอมมาก เพราะหมูกรอบจริง
เป่าเลยเป่าก่อนกิน
อืม
ถ้าเย็นอร่อยนะ ไม่ก่อน
มีหยดกินน้ำเปล่าปะ แต่สีมันจะเข้มนะเหมือนชาใต้เลยอะ
เหมือนทานได้
ใช่ไหมสีชาใต้เลย
เฮ้ยอืม
แล้วกินหมูตุ๋นของ ป้าแอน
ครับ เอาหมูอีกไหมอ่ะป้าแบ่งให้ไหม โอ้ยร้อนร้อนร้อนชิ้นใหญ่
เดี๋ยวสั่งเพิ่มเหมือนเพื่อนน้องจ้า
เอาอะไรเพิ่มไหม ก๋วยเตี๋ยวเหรอ เส้นอะไร
เส้นหมี่
มีขาวงั้นทะเลเพิ่มไหม
ขาว ป้าพี่นกมอน นกมอน นี่ไปเต้นไรไอเนี่ย ไม่ต้อง
น้องเอาเพิ่มไหม
ป้าแอนอร่อยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
หนูว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะสั่งเพิ่มดีไหม
จะสั่งให้ต้อย ไอ้ต้อยจะสั่งได้สั่งพร้อมกันไหม เอาลูกชิ้นไหมลูกชิ้นไม่ต้องกินเนาะเอาเหรอโอเค
เอา ลูกชิ้นเนี่ย เมื่อกี้น้าสั่งใส่ลูกชิ้น
เดี๋ยวดูเขาสั่ง
อ่ะโอเคสั่งกันไม่ต้อยเดี๋ยวสั่ง
เอาเหมือนเดิมเหรอ
เพิ่มหมี่ขาวหมูตุ๋นค่ะ
ลูกชิ้นด้วย
เอาลูกชิ้นด้วยนะคะ
ลูกชิ้นหมูตุ๋นจะมีขาวนะคะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
น้ำตกได้นะคะ
จ้ะ
ข้าวหมูตุ๋นอีกจานค่ะ
ข้าวหมูตุ๋นหนึ่งค่ะ
ข้าวหมูตุ๋นสองเป็นสองจ้ะ กำลังคิดอยู่
หมดละหมดละ คิดนานแล้วไหม
เอา
อุ้ยหมูตุ๋นอร่อย
หมี่ขาวลูกชิ้นล้วนจ้ะไม่ใส่ผัก
จ้า
ไอ้ป้าให้อีกลูกอร่อยนะ กินหมูเยอะๆลูกอ่ะ
อุ้ยมีเส้น
ขอบคุณครับ
มีเส้นด้วย
ผักชีโรยใส่ได้นะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ชีก็ผักอะเนาะ
ตลาด
เฮ้ยมันใส่พริก ป้าแอนใส่พริก
นี่จริงไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ได้เรียนแบบกันหมดเลยโดคือไม่กล้าไงไม่ใครเปิดได้ยังไง
ไง อืม
คันหมูติดฟัน
โอ้ ยกโต๊ะเลยจ้า
พอสเอาหมูไหม
หมดถ้วยหมดถ้วยหมดถ้วย
มันเคี้ยวไม่ไหว
เอาก็ได้
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยน้ำซุปเข้มข้นอ่ะ
มันเผ็ดนิดนึงนะ ไม่ไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเตรียมให้
หนูชอบกินเผ็ดๆพอดีเลย
โอ้เก่งมากลูก
อร่อย
เออแต่กับหมาด้วยกับหมาด้วย
หมดละ
แต่กับหมาด้วย
อืม
เอาแตงอีกเปล่า